กรรมการให้คะแนนจะมองเห็นไหมครับ กรรมการเห็นไหมครับไหมครับ
กลุ่มแรกเลย
ฮะถ้านั่งอยู่ด้านหลังใช่ด้านหลังสอนอครับ
แรกกลุ่มแรก ถ่ายพี่เลี้ยว
หลังสอนอไหนครับ พร้อมนะพร้อมนะ
ไม่เห็นไม่เห็น
เดี๋ยวเพิ่งมีท่าเตรียมก่อน
มีท่าตอนท่าเตรียมด้วยนะแหม
3 4
โอ้โห ตั้งไม้พร้อม 3 4เอ้าเจ้านกน้อยละลอยโผบินจากแผ่นดินทะเลสีดำร้องแล้วยาวว่าตนไม่เคยเหยียบย่ำไม่รอลำพา ฝ่าลมแรงด้วยแรงท้าทายสู่ต้นไม้ตั้งใจนิทราเพียงพบเจอทุกวันเห็นหน้าที่เติมดวงมา โอ้ ดอกไม้ แย้มปี บานและในใจฉัน จงร้องชั่วนิรันดร์ไม่รู้เลยผ่านแต่ใจเราพอ จะมอบความรักด้วยใจภักดีมอบชีวิตให้เธอคุ้มครองเยาวชนและคอยปกป้องมันตื่นและฝัน เอ้าดอกไม้แย้มปลี บานและในใจฉัน จงร้องชั่วนิรันดร์ไม่รู้เลยผ่านแต่ใจเราพอ เอ้าจงมอบความรักด้วยใจภักดีน่ามากเลยมอบชีวิตให้เธอคุ้มครองเยาวชนจะคอยปกป้องมันตื่นและฝัน โอ้นี่คือกลุ่มเด็กนอนครับปรบมือได้กับกลุ่มเด็กนอนครับ นี่แค่กลุ่มแรกเท่านั้นนะ โอ้โห นี่ใช่เบาสอนอมาให้เขานั้นคงแน่นอนไม่เหลือเรื่องหลักว่า เดียวเดียวยา เมื่อไว้ใจดีมีค่าก็ลูกสาวชาวนา ชื่อหลวง ขออนุญาตนะครับ ใบไม้ประดิษฐ์ของเราจะร่วงลงมา เจ้า ดอกอัญชัน อัญชัน ขอเชิญ กลุ่มสตัน ออกมาแสดงหน่อย ได้เลยไม่ห่วงไม่กลัว นะ นึกใจแล้วแลเดียวทำว่าทำตัวเดียวเพื่อให้คนเดียวคน ลวงให้รอคนนี้ ไม่อยากดูตูดเพื่อนก็ไปนั่งฝั่งนู้นได้นะลูกอนุญาต อนุญาต ให้กลุ่มที่แสดงแล้วไปนั่งฝั่งนู้นได้จะได้เห็น อ๋อเอา โอเคเสร็จแล้ว1 2 3เอ้าเจ้านกน้อยน้ำมันโผบินจากแผ่นดินทะเลสีครามเยาวชนไม่เคยเหยียบย่ำให้ทรมานเอ้าฝ่าลมแรงด้วยแรงท้าทายสู่จุดหมายอันไกลลิบตาเอ้าเพียงพบเธอตัวเห็นหน้าอิ่มเอิบดวงตา ป่าดอกไม้แย้มปลี บ้าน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 แล้วในใจฉัน จงหอมชั่วนิรันดร์ไม่ลงเลยผ่านแต่ใจเราพอ เอาจงมอบความรักด้วยใจภักดีมอบชีวิตให้เธอคุ้มครองเยาวชนจะคอยปกป้องทั้งตื่นและฝัน เอ้าดอกไม้แย้มปลี บ้าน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 ในใจฉัน จงร้องชั่วนิรันดร์ไม่ลงเลยผ่านแต่ใจเราพอ จงมอบความรักด้วยใจภักดีมอบชีวิตให้เธอคุ้มครองเยาวชนจะคอยปกป้องทั้งตื่นและฝัน บอกเลยกับสตาร์ทซีวิครับสุดยอด นี่ อันนี้เขามาขอหนึ่งสุดยอดยอด โอเค อันนี้นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนะ เจ้าดอก ดอกดอก ดอกแฟก แฟก ขอเชิญกลุ่มแอคออกมาแสดงหน่อยเอ่ยบัวบานแต่อยู่ผมแม่เนื้อนมบัวบานพี่น้อยละหวานจะทำให้ฉันรวยโอ แอคแอคครับแอคอ่ะ ภายใต้การนำของสั่งเลยสั่งเลยอ่ะ ถ้าพร้อมแล้ว โอ้โห แหมถ้าเสียงไปดูเซ็กซี่นะ โดยเฉพาะน้องโดมนะ อ่ะ1 สองสามเอ้าเจ้านมน้อยน้องลอยโผบินมือจังหวะด้วยจากแผ่นดินทะเลสีครามเอ้าเยาวชนไม่เคยเหยียบย่ำไม่ทรมานโอ้โหฝ่าลมแรงด้วยแรงท้าทายสู่ดวงไม้ยังไกลลิบลาเพียงพบเธอทุกวันเห็นหน้าที่เปิดตัวงานเอ้าดอกไม้แย้มปลี บาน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 แล้วในใจฉัน จงหอมชั่วนิรันดร์ไม่ต้องเลยผ่านแต่ใจเราพอ จงมอบความรักด้วยใจภักดีมอบชีวิตให้เธอคุ้มครองเยาวชนจะคอยปกป้องมันเธอละปัน เอ้าดอกไม้ แย้มปลี บาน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 ในใจฉัน จงหอมชั่วนิรันดร์ไม่ลดเลยผ่านแต่ใจเราพอ จงมอบความรักด้วยใจภักดีมอบชีวิตให้เธอคุ้มครองเยาวชนจะคอยปกป้องและตื่นละปาน โอ้โห โอ้แม่ครับ ตรงนี้ทำเล่นไทยแย่ปลีบ้าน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  น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย นี่ถ้ามีอีก2 วันคงไม่มีเสียงแล้วเนี่ย เจ้าดอกจำปี ขอเชิญกลุ่มพี่สี่ น้องห้าห้าห้าขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว ดี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตัน โอเค
พร้อม สามสี่
อ๋อ3 4นี่คือเอาใหม่พูดใหม่เรื่องเลยโอเค
พี่สี่น้องห้าพร้อม สามสี่
เอ้าเจ้านมน้อยน้องลอยโผบินจากแผ่นดินทะเลสีครามเยาวชนไม่เคยเหยียบย่ำไม่ทรมานตบมือตามจังหวะเพลงให้หน่อยเร็วเอ้าเอ้าฝ่าลมแรงด้วยแรงท้าทายสู่ต้นไม้ ใจลิบตาเพียงพบเธอทุกวันเห็นหน้าที่เปิดดวงมา ดอกไม้แย้มปลีบานบานบานและในใจฉัน ต้องมองชั่วนิรันดร์ไม่เลยผ่านแต่ใจเราพอโอ้โหเขาจะได้อะไรเนี่ย เอ้าจะมอบความรั ด้วยใจภักดีโอ้โหมอบชีวิตให้เธอคุ้มครองเยาวชนจะคอยปกป้องทั้งตื่นและฝัน ดอกไม้ แย้มกลีบบานบานบานและในใจฉัน จงหอมชั่วนิรันดร์ไม่ล่วงเลยผ่านแต่ใจเราปองบอกยิ่งเดียวฮะ เอาจงมอบความรักด้วยใจภักดีมอบชีวิตให้เธอคุ้มครองเยาวชนจะคอยปกป้องทั้งตื่นและฝัน เยาวชนจะคอยปกป้องทั้งตื่นและฝัน โอ้โห สุดยอดสุดยอดเลย เจ้าเหลืออยู่ดอกเดียวอ่ะ แถมไม่มีชื่ออีกต่างหาก ขอเชิญกลุ่มโนเนมออกมาแสดงหน่อยเอ่ยตะละบุ เพียงนอนละเมอคิดถึงเธอ พ่อแม่ตา ป้อนใส่ครู มีอะไรเตรียมไหมลูกมีเตรียมมี
3 4
อ้าวสาวนกน้อยล่องลอยโผบินเปิดจากแผ่นดินทะเลสีครามเยาวชนไม่เคยเหยียบย่ำให้ทรมานอันนี้เหยียบย่ำปะเนี่ย อ้าวฝ่าลมแรงด้วยแรงท้าทายสู่จุดหมายอันไกลลิบตาเพียงพบเธอทุกวันเห็นหน้าอิ่มเอิบดวงมา เอ้าดอกไม้ แย้มกลีบานแล้วในใจฉันโอ้โหจงหอมชั่วนิรันดร์ไม่ล่วงเลยผ่านแต่ใจเราพอง จงบอกความรักด้วยใจภักดีเอ้ามอบชีวิตให้เธอคุ้มครองเยาวชนจะคอยปกป้องเธอและฝัน ดอกไม้แย้มกลีบานแล้วในใจฉัน จงหอมชั่วนิรันดร์ไม่ล่วงเลยผ่านแต่ใจเราพอง จงบอกความรักด้วยใจภักดีมอบชีวิตให้เธอคุ้มครองเยาวชนจะคอยปกป้องทั้งตื่นและฝัน สุดยอดปรบมือด้วยนะครับ กลุ่มโนเนม ลมเพลมพัด เหนื่อยแล้วมั้ง บัวเหนื่อยแล้วมั้ง ขอชนไม่เคยเหยียบย่ำให้ทรมาน ฝ่าลมแรงด้วยแรงท้าทายสู่จุดหมายอันไกลลิบตาเพียงพบเธอทุกวันเห็นหน้า เอิบดวงมาช่วยคุณน้องหน่อยสิ ดอก ดังกว่านี้ดังกว่านี้ วันละแค่ไม่กี่ชั่วโมงแต่พวกเราทำได้ขนาดนี้ครูนับถือพวกเราครับพวกเราคืออัจฉริยภาพจริงๆครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ก็ได้ครับ ครับผม ส่วนที่เหลือที่ไม่ได้อ่านนะครับสอนอ
ต่อมาฉบับนี้นะครับสั้นๆมีเพื่อนนั่งกินข้าวและทำกิจกรรมหลายอย่างด้วยกัน
แค่ว่า ไม่มีอะไรนะลูกน้องแรงดีมาก
ความหมายคำว่าแรงดีมากเนี่ยดีนะครับ
แรงดีมาก
หมายถึงแรงดีแรงเขาดีเขาแข็งแรงฮึดฮึดเครื่องหมายตกกระจายอันเดียว
อ๋อแรงดี พี่แดว
เฮ้ย อ๋อพี่เลยกับพี่แมวเล่นกันเถอะอีนี้
อ๋อ
สองคนเลย
โอเค
ห้องน้ำสะอาดกว่าโรงเรียนหนูอีก
และได้เรียนรู้และมากมาย บ่นเพื่อนบ่น ทำไมชอบตอนระเบิดกันจัง ไปฟ้อง พอยัง โอเคตั้งใจ
ดีนะครับ ก็ขออภัยนะที่นี้ด้วย
ครับ
ก็อยากถือโทษก่อนเกินการส่วนนะครับก็สุดท้ายขอขอบคุณจริงๆขอบคุณสน.นาดานะครับแล้วก็ อาจารย์ทุกท่านนะครับที่ให้ความเป็นกันเองแล้วก็ ให้ข้าวกิน <laughs> นะครับกับพวกเราก็ดีใจมากๆที่ได้มายืนจุดนี้อยู่ตรงนี้มีส่วนร่วมกับค่ายนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ครูสองคน จะไปเจอพวกเธอที่ไหนก็แล้วแต่ ครูสองคนอาจจะจำเราไม่ได้
ครับ
แต่ว่าถ้าครูจะดีใจมากครูสองคนจะดีใจมากถ้าพวกเรา มาทักทายยิ้มไหว้ทักทายครู
เหมือนพี่เนยครูพาย ซื้อโจ๊กเหรอ นะครับเยี่ยมมากเลย
จะดีใจมากถ้าเราแบบไม่ได้รู้จักกันเพียงแค่ในค่ายเรายังรู้จักกันตลอดไปและยังเป็นศิษย์เป็นครูกันตลอดไปแล้วก็ตลอดชีวิตที่เราเจอกัน
ครับติดต่อกันได้หลังจากนี้ทาง
Facebook ก็ได้นะครับหรือในเขามี Facebook ของกลุ่มค่าย Sci Max อยู่แล้ว
อันนั้นครูอยู่ด้วยนะแต่ครูไม่ค่อยได้เข้าไปเมนเท่าไหร่
ครูเห็นตลอดเห็นความเคลื่อนไหวตลอด
เวลาปอเข้าไปบ่นครูงานเครียดว่าอะไรอย่างเงี้ยเห็นตลอดตอนกลางวันนี้ก็เห็นนะครับ
กลุ่ม ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในการประกวด เต้นเพลงรักน้องของค่ายอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ได้แก่ ได้แก่ เอาเลยครับได้แก่ ไม่ใช่ประกาศในสตาร์พี่ ทุกคนเลยครับทุกกลุ่มเลยครับ
ว อ๋อ
จริงจริงๆแล้วเวลา คณะวิทยากรมาสอนพวกเธอเนี่ยครูจะต้องคุยกับวิทยากรว่าเด็กๆเป็นอย่างไรบ้าง ต้องบอกเลยค่ะว่าวิทยากรทุกท่านเนี่ยชมมากเลยว่า เด็กสองรุ่นนี่ ค่อนข้างประทับใจแล้วก็ คือครูก็จะไม่ได้เข้าไปพบเธอบ่อยๆเพราะว่ามันจะมีกิจกรรมอย่างอื่นที่ต้องดำเนินการ แต่ว่าพอออกจากห้องมาก็จะต้องเรียนถามท่านวิทยากรว่าเด็กๆเป็นอย่างไรบ้าง เด็กๆตั้งใจไหมเด็กๆทำตัวสมกับที่เราเหน็ดเหนื่อยแล้วก็อุทิศเวลาให้เขาไหม เจอเด็กที่แบบตั้งใจเรียน กระหายใคร่รู้เท่ากับเด็กรุ่นนี้ นะคะที่ครูบอกนักเรียนว่า ทางสพฐ.หรือว่าทางสำนักงานเขตทางโรงเรียนเนี่ยมีความคิดว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่มีสมรรถภาพในเรื่องของมันสมอง นะคะสิ่งที่เราต้องเติมเต็มให้เขาคือ คุณธรรมแล้วก็ความดี นะคะ เพราะเด็กกลุ่มนี้จะต้องถือว่าเป็นเด็กชั้นนำของประเทศต่อไป ไม่ว่าจะไปยืนอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ใดเด็กกลุ่มนี้จะเป็นเด็กที่แสดงศักยภาพในอนาคตก็คงจะไม่ทำให้พวกเราเนี่ยผิดหวังนะคะ ความจริง ครูทุกคนที่นั่งอยู่ข้างหลังครูผักครูเบียร์หรือว่าครูหรือคุณบุญเลิศเนี่ยน่าจะอยู่บ้าน นอนพักผ่อนหรือว่าไปทำกิจกรรมดูหนังฟังเพลงแต่ทุกคนเนี่ยเสียสละมา พัฒนา แล้วก็ส่งเสริมศักยภาพพวกเธอ เพราะฉะนั้นต้องทำตัวต้องคิด นะคะให้สิ่งที่ลงทุนไปตรงนี้เกิดประโยชน์สูงสุดแรงสุดความสามารถ นะคะแล้วก็ เด็กอะไรอะเด็กที่เป็นที่เราเรียกว่าเด็กเรียนอะโชว์ได้ขนาดเนี้ยครูค่อนข้างที่จะโอ้โหแบบ เด็กเขาตั้งใจนะหลายคนเนี่ยสบตาก็ดูเลยว่ายังอายอยู่
อยากได้ยินไหมครับ เด็กเด็กสองรุ่นนี้เป็นไงครับสน
นี่ครูจะ60แล้วนะ แม่เวอร์แค่ได้ไง
อ่ะหนึ่งสองสาม เอานะเอานิดนึงนิดนึงสนนิดเดียวนิดเดียวอ่ะหนึ่ง
น้อยอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อขนมแบ่งกันและของในห่อก็ไปแบ่งกันนะคะเป็นการแสดงให้เห็นว่าครูเนี่ยเห็นว่าทุกคนมีความสามารถนะคะแล้วก็ วันเวลาที่เราจะอยู่กันเนี่ยอีก2 ปีอาจจะเจอกันอีกประมาณ4ค่าย บางคนก็จะเจอแค่3ค่าย2ค่ายอะไรเงี้ยการความปลอบประโลมจากเพื่อนไม่มีใครจะดีกว่าเพื่อน นะคะคนที่ไม่มีเพื่อนเนี่ย ชีวิตจะไม่มีความสุข นะคะ นั้นโอกาสที่เราจะมีเพื่อนสวนนนท์สตรีนนท์หอวังเขมาเทพศิรินทร์ เนี่ยค่ะโอกาสนี้แหละ เพราะฉะนั้นหลายๆคนนั่งเฉยๆครูก็พยายามสะกิดว่า เป็นการปิดค่ายเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปมหาวิทยาลัยมหิดล นี่ จริงๆแล้วพรุ่งนี้เนี่ย โดยปกติครูมักจะพาไปทัศนศึกษา นะคะแล้วก็สัญญาว่าค่ายต่อไปจะเป็นทัศนศึกษาวิทยาลัยที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของคณิตวิทย์เนี่ยเขามีแนวทางอย่างไร นะคะนักเรียนอาจจะเปลี่ยนใจว่าไม่เอาแล้วผมจะไป ทางสายศิลป์จะไปทางอักษรทางอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่เราจะได้ตัดสินใจ ก็ ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เราจะเจอกันนะคะก็ปิดกันง่ายๆ ครูก็ต้อง ขอขอบคุณ คุณครูทุกท่านนะคะคุณครูผักคุณครูเบียร์นะคะแล้วก็ ที่ซาบซึ้งมากเลยก็คือพี่สตาฟ นะคะพี่เลียวพี่เนยพี่แพรวเสียสละอย่างสูงนะคะมาดูพวกเราแล้วครูก็เห็นพวกเราเนี่ยก็ค่อนข้างรักพี่เพราะฉะนั้นเขาก็คงจะหายเหนื่อย นะคะ เตรียมที่จะเข้าค่ายพัฒนาตัวเองในเดือนตุลานะคะช่วงนี้มีอะไรก็โทรหาเพื่อนคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ประทับใจตรงที่ครูผักกับครูเบียร์บอกว่า เหนือสิ่งอื่นใดที่มาพบพวกเราเนี่ยก็คือ ได้รับคำทักทาย ครูไป 3-4 โรงเรียน เด็กๆวิ่งเข้ามากอด มีความรู้สึกว่า คือไปโรงเรียนไหนเด็กไม่เคยมองเลยเพราะว่าเด็กไม่รู้จักเป็นไป5 วัน 5 วันที่มานอนกับเธอถามว่าไม่นอนได้ไหมมันไม่ได้อะ เดี๋ยวก็ปวดท้องเดี๋ยวก็ ตัวร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อน มันเป็นของธรรมดาของเด็กอะล่ะอีกสัก2 ฮึดก็จะผ่านตรงนี้ไปอะไรเงี้ยจะถามว่าเหนื่อยจน ต้องสารภาพว่าครูอารมณ์เสียในค่ายนี้ หลายคนโดนฟาดก้น อยากจะบอกเด็กๆอยากจะบอกคุณครูว่า ตรงนี้มันเป็นความเสียสละของพวกเรานะคะไม่มีสิ่งใดที่เราจะทำให้เด็กแล้ว ไม่มีความดีอะไรที่เราทำแล้วมันจะสูญหายไปนะคะมันจะกลับมาเป็นบุญ นั้นคุณครูตื่นเช้าขึ้นมาก็เจอเด็ก สอนเด็ก ตั้งใจสอน นะคะ แล้วก็มีความปรารถนาดีต่อเด็กทุกคน อันนี้ถือเป็นบุญ นะคะ เช้าขึ้นเราก็ได้ทำบุญ ไม่มีอาชีพไหนที่จะ สะสมบุญได้เท่ากับพวกเราซึ่งเป็นคุณครู นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็โปรดรู้เถอะว่าพวกครูสอนเธอนี่ส่วนหนึ่งก็คือเราหวังได้บุญ เพราะฉะนั้น เด็กๆก็ต้องน่ารักขึ้นทุกวัน เพื่อที่จะให้ครูเนี่ยมีกำลังใจที่จะสอนนะคะ ไม่ใช่ให้คุณครูสอนตามหน้าที่ แต่สอนเพราะว่ารักแล้วรักเด็ก แล้วก็มุ่งพัฒนาให้เด็กเขาดีต่อไปนะคะ เราต้องมีความปรารถนาดีต่อกัน ก็ ยาวหน่อยตามสไตล์คนแก่ที่ได้พูดแล้วจะหยุดไม่ค่อยได้นะคะ ก็ พรุ่งนี้ไปมหิดลกันแล้วตอนเย็นก็ต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้านนะคะ แล้วก็ครูจะมีข้อความรูปใส่ลงไปใน Facebook
กลุ่มที่สองครับกลุ่ม พูดพร้อมกันกลุ่ม สตาร์10 วิครับสุดยอดปรบมือ มากลุ่มที่สามครับ กลุ่ม
พี่สี่น้องห้า
พี่สี่น้องห้าครับ สุดยอดเลยกลุ่มที่สี่ครับกลุ่มที่สี่กลุ่มอะไรลูก โนเนม ช้าๆนิดนึงนะครับ
โนเนมมีที่มาว่าขี้เกียจตั้งนะครับ
และกลุ่มที่ห้าครับกลุ่ม อะไรลูกเด็กนนท์เด็กนนท์นะครับเด็กนนท์ ขออยากฟังตัวแทนเด็กสักชายคนหญิงคนดีไหมครับสำหรับนะแค่นี้แล้วก็การที่ได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันกับเพื่อนๆ เราจะมาดูกันนะครับ
ครับผมชื่ออิทธิฤทธิ์ครับหรือใครจะเรียกว่าเอ็กก็ได้นะครับ ก็ความรู้สึกต่อค่ายผมก็รู้สึกก็โอเคดีฮะดีสนุก
ครับ
อย่างนี้แหละ
ดีครับอย่างนี้แหละครับ
มันเป็นคำง่ายๆครับพูดง่ายๆว่าดีสนุกทุกคนก็พูดได้
ครับ
แต่ว่ามัน ความรู้สึกอะมันมากกว่าคำพูดครับ
บาดมากคำนี้
ครับเก่งมากเก่งมาก แล้วก็ สิ่งที่อยากได้ตอนนี้มากๆเลยคือปรบมือให้เราทั้งสองคนนะครับ โอเคไม่เตรียมเลย
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัม
สามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ